พวกคุณรู้หรือไม่ตลาดอัญมณีโลกเติบโตเฉลี่ยปีละ 6%และคาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับในประเทศไทย ที่เพียงแค่ไตรมาสของปี 68 เราส่งออกพลอยเนื้อแข็งที่เจียระไนไปแล้วกว่า 1,500 ล้านบาท
Oh my god!
วันนี้เราก็เลยรวบรวม 5 พลอยที่น่าจับตามองในปีนี้มาให้รับชมกัน หมายเหตุ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของ Irin Gems เท่านั้นนะ อันดับที่ 1 ไพลิน โดยเฉพาะจากแหล่งซีลอน มีราคาพุ่งขึ้นถึง 3 เท่าในรอบ 10 ปี ด้วยความแข็งระดับ 9 โมสเกล เป็นรองแค่เพชร และสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ไพลินเป็นพลอยที่ทรงคุณค่าอยู่เสมอ 2. สปีเนล ในอดีตพลอยชนิดนี้เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นทับทิม ขนาด Black Prince Ruby บนมงกุฎราชวงศ์อังกฤษก็คือสปีเนลนะ 3. พลอยดิบ พวกคุณรู้ไหมว่าพลอยมากกว่า 90% ในตลาดผ่านการเผา แต่พลอยดิบอ่ะคือความงามที่แท้จริงจากธรรมชาติ การได้พบเจอก็เหมือนการค้นพบสมบัติอันล้ำค่าทำให้มีคุณค่าสูงกว่าหลายเท่าตัว อันดับที่ 4 มรกต มรกตที่น่าจับตามองก็มาจาก 2 แหล่งในตำนาน ทั้งโคลอมเบียที่ให้สีเขียวสดใส และแซมเบียที่ให้สีเขียวเข้มลึก ทั้งคู่เป็นที่หมายปองของนักสะสมแทบทั่วโลก และอันดับสุดท้าย Paraiba ทัวมารีน แค่เห็นสีฟ้าเขียวนีออนอันเป็นเอกลักษณ์ก็รู้ทันทีพลอยชนิดนี้กลายเป็นตำนานหลังการประมูลของคริสปี้ทำให้เป็นหนึ่งในอัญมณีที่หายากและทรงคุณค่ามากที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เรียบเรียงตามความนิยมนะคุณผู้ดู เพราะพลอยแต่ละชนิดก็มีเอกลักษณ์ของตัวมันเองจริงๆ และถ้าคุณมองหาพลอยที่น่าจับตามองที่มีดีทั้ง Rarity และ Quality มาหาเราได้เลยที่ Irin Gem